สวัสดีครับ พบกับ Channel เฮียหวังอ่างทองฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ดวันนี้เลือกไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรป สี่ คู่แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที ตัวเด็ดคู่แรกในกลุ่ม ดี ที่สนามปาร์คเดอแพลงทีมตาไก่ฝรั่งเศส พบคาซัคสถาน เจ้าบ้านฝรั่งเศสจ่าฝูงของกลุ่ม แข่ง หก นัด ชนะ สาม เสมอ สาม ยังไม่แพ้ใคร มี สิบสอง คะแนน ทีมตาไก่เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยการชนะสเปน สองหนึ่ง เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นัดนี้จะไม่มีตัวหลักๆอย่างปอล ป็อกบา ราฟาเอล วาราน และเคมองลองเล่ ที่มีปัญหาการบาดเจ็บ แต่แนวรุกอย่างกริสมัน เอ็มบัปเป้ และเบนเซม่าพร้อมลงสนามทั้งหมด ส่วนทีมเยือนคาซัคสถานอยู่อันดับที่ ห้า อันดับสุดท้ายของกลุ่ม แข่ง เจ็ด นัดเสมอ สาม แพ้ สี่ ยังไม่ชนะใครเลย การันตีเป็นบ๊วยของกลุ่มนี้แน่นอนแล้ว โดยฟอร์มล่าสุดไม่ชนะใครในทุกทัวร์นาเมนต์มาติดต่อกันถึง สิบสี่ นัด ราคาคู่นี้เปิดมาที่ฝรั่งเศสต่อ สาม ลูก คู่นี้นัดแรกที่เจอกันฝรั่งเศสบุกไปเอาชนะคาซัคสถานได้ สองศูนย์ ทีมตราไก่มีสถิติที่ยอดเยี่ยมมาตลอดในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก ไม่แพ้ใครใน สิบ เกมที่เล่นในบ้าน นับตั้งแต่พ่ายต่อสเปนในปี สองพันสิบสาม ฝรั่งเศสยังต้องการชัยชนะในนัดนี้เพื่อการันตีการเป็นแชมป์กลุ่ม นัดนี้มาเจอคาซัคที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว น่าจะถล่มเอาชนะไปได้ สกอร์น่าจะออกมาที่ฝรั่งเศสชนะคาซัคสถาน สี่ศูนย์ ให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่ต่อเจ้าบ้านฝรั่งเศส ตัวเด็ดคู่ที่สองในกลุ่ม อี ปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียม ต้อนรับการมาเยือนของเอสโตเนีย เจ้าบ้านเบลเยียมจ่าฝูงของกลุ่ม แข่ง หก นัดชนะไป ห้า เสมอ หนึ่ง มี สิบหก คะแนน ฟอร์มล่าสุดเพิ่งแพ้มา สอง นัดติดในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก ในรอบรองชนะเลิศแพ้ฝรั่งเศสไป สองสาม และรอบชิงที่ สาม แพ้สเปนไป หนึ่งประตูต่อสอง นัดนี้เบลเยียมมีตัวบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ ทั้งยูริ เตเลมอง โรมิลู ลูกากู มิชี่ บาชูยี่ เจเรมี่ โดกู โทมัส ฟานบาเลน และโทบี้ อันเดอร์เวเลล ไม่สามารถลงสนามได้ทั้งหมด แกนรุกจะนำโดยเควิน เดบรอย เอเดงอาซา และคริสยองเบนเตเก้ ส่วนทีมเยือนเอสโตเนียอยู่อันดับ สี่ รองบ๊วยของกลุ่ม แข่ง หก นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มี สี่ คะแนน หมดสิทธิ์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแน่นอนแล้ว แค่ลุ้นแข่งกันหนีบ๊วยกับเบลารุสเท่านั้น ห้า นัดหลังสุดทุกรายการชนะได้นัดเดียว เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเบลเยียมต่อ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง คู่นี้นัดแรกที่เจอกันเป็นฝั่งเบลเยียมที่บุกไปเอาชนะเอสโตเนียได้ ห้าต่อสอง เบลเยียมถึงจะนำทีมที่ตามหลังอยู่อย่างเช็กและเวลส์ถึง ห้า คะแนน แต่ยังต้องการอย่างน้อย หนึ่ง คะแนนเพื่อการันตีเข้ารอบสุดท้าย นัดนี้น่าจะยังเน้นอยู่ แต่จากการที่ไม่มีตัวหลักถึงครึ่งค่อนทีม น่าจะส่งผลกระทบต่อรูปเกมพอสมควร นัดนี้น่าจะชนะไม่เกินราคาต่อ สกอร์น่าจะออกมาที่เบลเยียมชนะเอสโตเนีย สามศูนย์ ให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่รองเอสโตเนีย ตัวเด็ดคู่ที่ สาม ในกลุ่ม อี ที่สนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียม มังกรแดงเวลส์ปะทะเบลารุส เจ้าบ้านเวลส์อยู่อันดับ สาม ของกลุ่ม แข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี สิบเอ็ด คะแนน ห้า นัดหลังสุดทุกรายการฟอร์มยังดีไม่แพ้ใคร โดยนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเอสโตเนียมาได้ หนึ่งศูนย์ นัดนี้น่าจะไม่มีกาเรตเบลกองหน้าตัวเก่ง ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ ตัวหลักๆของทีมนำโดยเบนเดวี่ ไดเนียลเจมส์ และแฮร์รี่วิลสัน ส่วนฝั่งทีมเยือนเบลารุสอยู่อันดับ ห้า เป็นบ๊วยของกลุ่ม แข่ง เจ็ด นัดชนะนัดเดียวและแพ้ไป หก นัด เบลารุสจะลงสนามนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายในรอบคัดเลือก ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว นอกจากแข่งกันหนีบ๊วยกับเอสโตเนีย ฟอร์มล่าสุดค่อนข้างแย่ แพ้มา เจ็ด เกมติดกันในทุกรายการและเสียไปถึง สิบเก้า ประตู ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเวลส์ต่อลูกครึ่งควบสอง การเจอกันนัดแรกของคู่นี้เป็นเวลส์ที่บุกไปชนะได้ สามต่อสอง จากการทำแฮตทริกของแกเรตเบล เวลส์น่าจะหมดลุ้นการเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้ว แม้ในทางทฤษฎียังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ก็ยังต้องเน้นเพื่อแย่งตำแหน่งเพลย์ออฟกับเช็ก ฝั่งเบลารุส ระยะหลังนี้ถือเป็นช่วงฟอร์มตกต่ำของทีม ถ้าเทียบกับยุคก่อนถือว่าความแข็งแกร่งลดลงไปมาก นัดนี้เจ้าบ้านเวลส์น่าจะเอาชนะไปได้ตามคาด สกอร์น่าจะออกมาที่เวลส์ชนะเบลารุส สองต่อศูนย์ ให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่ต่อเวลส์ ตัวเด็ดคู่ที่สี่ในกลุ่ม G มอนเตเนโกรพบเนเธอร์แลนด์ เจ้าบ้านมอนเตเนโกรอยู่อันดับสี่ของกลุ่ม แข่ง แปด นัด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สาม มี สิบเอ็ด คะแนน โอกาสลุ้นจบอันดับสองเพื่อเข้าไปเพลย์ออฟค่อนข้างลิบหรี่ เพราะต้องลุ้นในทั้งนอร์เวย์และตุรกีแพ้รวดทั้งสองนัด ฟอร์มล่าสุดไม่ค่อยดี ชนะได้แค่นัดเดียวจาก แปด นัดในทุกรายการ โดยนัดนี้กองหน้าตัวเก่งของทีมอย่างเซฟานโจเวติช ฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนาม ส่วนทีมเยือนเนเธอร์แลนด์จ่าฝูงของกลุ่มแข่ง แปด นัด ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สิบเก้า คะแนน นำหน้าอันดับสองอย่างนอร์เวย์แค่ สอง คะแนนเท่านั้น โดยนัดนี้หลุยส์ฟานกาลกุนซือน่าจะส่งกำลังหลักลงสนามครบ ทั้งเวอร์จิลฟานไดค์ จอร์จินิโอ ไวนัลดุม แฟรงกี้เดยอง และเมมฟิสเดอปาย แม้ว่าอีก สาม วันจะมีเกมสำคัญกับนอร์เวย์รออยู่ก็ตาม ราคาคู่นี้เปิดมาที่เนเธอร์แลนด์ต่อลูกครึ่ง ในการเจอกันนัดแรกของคู่นี้เป็นฝั่งเนเธอร์แลนด์ที่เอาชนะมอนเตเนโกรได้ สี่ศูนย์ นัดนี้เจ้าบ้านมอนเตเนโกรน่าจะไม่มีลุ้นอะไรแล้ว ลงเล่นให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้น ส่วนฝั่งทีมเยือนยังต้องเน้นหนักใน สอง แมตช์ที่เหลือ ตามมาตรฐานผู้เล่นที่เหนือกว่า นัดนี้เนเธอร์แลนด์น่าจะบุกมาเอาชนะเจ้าถิ่นได้ แต่การที่ยังมีเกมกับนอร์เวย์ที่น่าจะเป็นนัดตัดสินแชมป์กลุ่ม รออยู่ในกลางสัปดาห์หน้า ทำให้นัดนี้เนเธอร์แลนด์คงจะเน้นผลการแข่งขันเป็นหลัก และอาจจะทำได้แค่เบียดชนะไปเท่านั้น โดยสกอร์น่าจะออกมาที่เนเธอร์แลนด์บุกมาชนะมอนเตเนโกร สองประตูต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่รองเจ้าบ้านมอนเตเนโกรครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือน Channel เฮียหวังอ่างทอง เพื่อรับข่าวสารฟุตบอล พร้อมข้อมูลสถิติความพร้อมล่าสุดของแต่ละทีม ทีเด็ดตัวเน้นประจำวัน รวมไปถึงเรื่องเล่าฟุตบอลคลาสสิก มาเสิร์ฟให้ท่านถึงหน้าจอ